ก็ยังเก็บความน่ารักของสองแสบมาให้ดูจากพี่ๆที่อยู่หน้างาน ไม่รู้อะมั่วไปหมดนะบุ๋มอะงานเนี้ย ไม่รู้อะไรเป็นอะไร แต่โฟกัสคนรอบข้างเวลาเขาสองแสบเขาเล่นกันอะไรอย่างเงี้ย โฟกัสพี่ปะทู พี่ปะทูคือคนที่ดูแลน้องนุกดูแลวงเกี่ยวกับพวกเขาเรียก backstage เหรอใช่ปะไม่รู้เออนั่นแหละ โฟกัสพี่ปาทูโฟกัสพี่ป๊อปโฟกัสมือกลองคือแบบอืมโฟกัสความเหลี่ยมของธนดลโฟกัสความแอคปั่นของปายปายโฟกัสความแฉของธนดลนั่นแหละคือแบบมีครบอะโฟกัสหมดค่ะรวมๆแล้วโฟกัสเรือกล้วยโฟกัสทุกอย่าง <laughs> น่ารักมากอะทุกคนเวลาเขาอยู่ด้วยกันคอนคู่มันดีอย่างเงี้ยอืมบุ๋มยังไม่ออกจากคอนนี้จ้ะยังเอาความน่ารักของน้องๆมาให้ดูน่ารักจริงๆ
เฮ้ยพี่ว่าเพลงนี้เหมาะว่ะเพลงนี้เหมาะ
จะเหมาะเลย
เรือกล้วย
เฮ้ย
เรือกล้วยไปเลย
มา
ไอ้แซคมา
เรือเรือกล้วยไปเลย
เรือกล้วย
ไปไหน
อุ้ยตี
กูจะไปตีกูแล้ว
มึงไม่เคยหาเลยจะไปตีกลองมึงดิ
มาเรือกล้วยเรือกล้วยอย่าไปตีเลยเพื่อนร้องด้วยกันนี่แหละมันเหมาะแล้วมึงเหยียบอะไรสองข้าง
เอาเรื่องแล้วแฉ
มา
เรือกล้วยเขามีไว้ขี่มานั่งซ้อนกับพี่สกูตเตอร์มีไว้ให้ขับจับเอวพี่ครับดึกดึกพี่ไปเที่ยวผับไปกับพี่ไหมครับเรือกล้วยเขามีไว้ขี่มานั่งซ้อนกับพี่เตอร์มีไว้ให้ขับจับเอวพี่ไหมครับดึกดึกพี่จะไปที่ผับไปกับพี่ไหมครับโยกเอาโยกเอาโยกโยกโยกเอาโยกเอาโยกเอาโยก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 โหสู้กับพวกนั้นจริงนะต้องลองเรียนกันจริงเนี่ย
กลัวกลัว ไม่ไหนไหนเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวทำไงวะ
มึงเป็นผู้นำ
ไม่แล้วแล้วแล้วเมื่อกี้ผมทำไงเมื่อกี้ผมทำไงเออเมื่อกี้ผมทำงี้เหรอ
เออ
แล้วปกติมันต้องทำไงวะอ๋ออย่างนี้เหรอ
งัดงัดงัด
เออ
เอออ๋อต้องงัด
เอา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 มือมาอยู่ข้างหน้า
ไม่มันต้องอยู่ด้วยกัน
ไม่เดี๋ยวไปต่อข้างหลังเอ
อ๋ออ๋อ อ๋อ
อไม่มีไม่มีไม่มีฮัลโหลปวดหัวปวดหัวปวดหัวโอ๊ยปวดหัวปวดหัวปวดหัว
มา
กล้วยก็มีไม่ขี่มานั่งซ้อนกับพี่
โยก
สกูตเตอร์ที่ไม่ขับจับเอวนี่สิครับ ดึกดึกที่ไปเที่ยวผับไปกับพี่ไหมครับ มันไม่หันหลังกลับมาครับน้อง
บอกแล้ว บอกแล้วโยกกูเมา
โอ้
เออ
เพิ่งบวชเพิ่งบวชเซตแรกเลย
พอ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  อะไรนะ
ว่าให้พวกเราเต้นแบบเอลชิดกัน
เอวชิดกัน
ไม่แต่วันนี้ไม่มีคนเต้นเลย
กูชิดไม่ได้นะมึงเข้านะมึงบอกให้
โอ้ เป็นเข้ากัน
อ๋อ
เต้นเต้นได้ยังไงชิดฟุกอะมานี่มานี่
เอามามามาลองดูเดี๋ยวผมจะลอง
ชิดกันยังไงมา ชิดกันยังไงมา
ให้เขาสองคนลองเต้นแบบชิดๆกัน ไปเต้นกับคนนึงไหม เฮ้ย เรือกล้วยก็มีให้ขี่มานั่งซ้อนกับพี่ สกูตเตอร์มีไว้ให้ขับจับเอวสิครับ ดึกๆที่ไปเที่ยวผับไปกับพี่ไหมครับ
มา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  มา
มันจะไม่เต้น
มาดิ
คือตามจริงวันนี้ไม่ได้ดูสคริปต์เพลงว่ามีเพลงนี้
เอ้าแล้วไม่บอกให้เขาเต้นติดกันทำเป็นตัวอย่างให้เขาดู
ไม่มีไม่เคยบอก
เอาไปอยู่หน้าไปอยู่หน้าไป
อยู่ข้างหน้าแล้วก็ไม่อยู่ข้างหลัง ไปเพลงต่อไปเลยดีกว่าได้เนี่ย
กูนะของจริงกูนะของแท้มึงต้องโดนส้นถีบกูแน่ๆกูจะถีบแท้กูจะถีบแท้มึงก็ต้องโดนถีบหน้าเอาแท้ๆของจริงไหมเล่ามึงจะดูทั่วกูจะถีบหน้ามึงแล้วมึงจะมาลั่วคนกระโทกโดนกระแทกกูถีบหน้ามึงแล้วก็ดึงมากระแทกปั่นหน้าแล้วก็โยกมากระแทกปั่นหน้าแล้วก็เจาะมากระแทกกัดเจาะแล้วก็เจาะกัดแทกกระโถกกระตากกระโทกกระแทก ของแท้แท้วะของแท้ของแท้ของแท้แค่นี้นะของแท้แท้วะ ของแท้ของแท้ของแท้แค่นี้นะ มึงเหยียบอะไรสองข้างขา
เอานี่ไง
แผล
เรือกล้วยก็มีไว้ขี่มานั่งซ้อนกับพี่ สกูตเตอร์มีไว้ให้ขับจับเอวพี่ครับ ดึกๆที่ไปเที่ยวผับไปกับพี่ไหมครับ เรือกล้วยก็มีไว้ขี่มานั่งซ้อนกับพี่ เตอร์มีไว้ให้ขับจับเอวพี่ ดึกดึกที่ไปที่ผับไปกับพี่นะครับ เอาโยกเอาโยกโยกโยกเอาโยกเอาโยก
เมื่อกี้ผมทำอย่างนี้เหรอแล้วปกติมันต้องทำไงวะ อย่างนี้เหรอ ต้องผม ไม่ต้องอย่างนี้
ไม่มีไม่มีไม่มีหัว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 
มา
พูดไม่ขี่มานั่งซ้อนกับพี่ ที่หลัง
อะไรนะ เอวชิดกัน มึงชิดไม่ได้นะมึงเข้านะมึง เต้นเต้นได้ไงชิดพุ่งกันมานี่มานี่ ชิดกันไงวะ
เดี๋ยวผมจะลอง
ชิดกันไงวะ
ให้เขาสองคนลองเต้นแบบชิดๆกัน เนื้อคู่เห็นผู้หญิงให้ขี่มานั่งซ้อนกับพี่ ไปกับพี่
แล้วไม่บอกให้เขาเต้นติดกันเลยทำตัวอย่างให้เขาดู
ไม่มีไม่มีใครบอก
เอาไปอยู่หน้าไปอยู่หน้า ขอโทษนะครับที่ไปปลุกพระตายมาจากห้องนอน
ขอโทษนะครับที่ไปตามนุชนดลจากบางไทรเก๊กมาครับ
ลืมไปว่ามันเป็นธีมที่นอนผมลืมเพราะผมไม่น่าทำผมมาเลยลืมอ่ะขอโทษ ดูดิไม่มีใครทำมาสักคนเนี่ย
มีใครบางคนให้ฉันนิยาม ว่ารักที่ความจริง แตกต่างจากฉันที่มองไม่เห็ เพื่อความสุข อาจจะเหนื่อยบางครั้งอาจจะเจ็บบางที แต่ดีขึ้นมาดีใหม่ อาจจะต้องผิดหวังก็ไม่เป็นไร อย่างน้อยฉันเคยได้รักเธอ ทำให้เธอไม่ฟังอะไร
แล้วปกติมันต้องทำไงวะ อ๋ออย่างนี้เหรอ ตบนะ แล้วมันต้องช่วยครับ
เออ ถ้าเป็นกาดเขานะบังออกไปแล้วนะเนี่ย
ขออนุญาตครับขออนุญาตครับ เฮ้ย ขอขอพี่กะ
แบบเอาตัวนะ
อ่ะ
แบบนี้แม่ง มันดูยังไงกว่าเอาเอาขึ้นหัวอีกนะ
ยังไง
เราทำแบบนี้ดิ ถ้าไม่กล้าทำแสดงว่ามันเป็นผู้หญิงใช่ไหม
เฮ้ยแสดงว่ามึงเป็นผู้หญิงใช่ไหม
กล้าทำไหมถ้ากล้าถ้าโอ้ยพวกผู้ชายอกสามศอกอย่างพวกเราเนี่ยมันทำง่ายๆเนี่ย โอ้ยหายเออ ลองทำดูไปนะแล้ว เฉยเฉยไม่ให้คนอื่นเขา พี่ออสผู้ชายอกสามศอกอย่างพวกเราทำได้ทำสิพี่ทำสิ เออ
พอใจกูหรือยัง
ยังไม่พอใจ
ยังไง
ไม่ใช่ เอ๊ะนี่แหม
อย่าเว้ย ฮะ
เฮ้ยทำทำในสไตล์ปลายๆก็ได้หล่อๆก็ได้
เดี๋ยวเดี๋ยวถามอยู่คำเดียว ทำไมกูต้องถามด้วยวะ
โชว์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 ความสวยไป
โอ้ย
ขอโทษนะครับที่ไปปลูกปลายๆมาจากห้องนอน
ฮะ
ขอโทษนะ
ฮะ
ขอโทษนะครับที่ไปตามนุกธนดลจากลำไทเก๊กมาครับ
ซ้อมซ้อม
เอางี้ ใครแพ้ ใครแพ้ อย่าง อย่าง
เฮ้ย
เดี๋ยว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  เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ เอฟ ซี เขายังไม่ได้พูดอะไรไปมึงพูดขึ้นมาเนี่ย
พูดก่อนได้เปรียบเลย
เคยแบบเคยแบบจะนั่งสังเกตชีวิตว่ามันจะเจอเยอะแค่ไหนกัน
เจอเยอะนะ เอาเธอเธอเธอ เธอเธอเธอเก็บไว้กินสุดท้ายซะด้วย เอาเธอเธอไม่กล้ากินเอง
มา
เฮ้ยแต่ว่าผมก็อยากเห็นไปไปใส่อยู่นะ ตรงไหนข้างหน้าครับพี่ ผู้สีอันนาวเสา อาโอที่น้องบอกที่ใจผู้บาวแน่ เสียบาน้อยส่งยิ้มให้คอยเสือแน่ระวังไปแน่ผู้บาวที่หูสีดูบัดเจือ เอาคอยกันนอนก็เลยตีตีปีสไตล์ ห้ามใจบ่ให้คืนไปกับเธอ แต่ว่าเพื่อนก็แม่นของคอยอีเลียดูแต่สุดท้ายแฟนของเธอมาเจอเลยสวย น้องไป ว่าเที่ยวเรือพอเคยเจอผู้สาวเจ้ามาก่อน บรรยากาศดีเลยออกมาทอนแต่ว่าเมาสิเมื่อนอนบ่ได้อยากมีเรื่อง เอาเด้อครับ แค่ออกมา
ปายบอกว่าอันนี้คือแอคปั่น
เอออันนี้คือไอ้ปั่นใช่
ใช่ป่ะแล้วนุกไม่มีแอคปั่นให้หรอ
มีแต่มันพูดนั่นแหละพูดก่อนไม่มีใครพูดมีแต่พูดคนเดียว
ใช่ไหม ใช่ไหม
ใช่
นี่นิสัยไม่ดีเลยอะ
ที่
เมื่อกี้ผมทำนี่เหรอแล้วปกติมันต้องทำไงครับ อ๋ออย่างนี้เหรอ อ๋อต้องนะ มึงเหยียบอะไรสองข้าง
นั่งซ้อนกับพี่ จับเอวพี่สิครับ ไปกับพี่สิครับ
ความสุขของทุกคนมงคลชัยนาท เอากินให้หมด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  ประทับใจมาก
หมดได้เลย
ไม่ขี่มานั่งซ้อนกับพี่ จับเอวพี่สิครับ ไปกับพี่ครับ